นี่แหละค่ะเป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดตรังเขาบันทึกเอาไว้ขณะที่เข้าบุกจับบ่อนพนันโปปั่นในสวนยางพาราแห่งหนึ่งที่ตำบลห้วยยอดอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ จริงๆแล้วเจอนักพนันร่วมๆ100คนเลยนะคะที่เขาล้อมวงเล่นการพนันอยู่ที่เต็นท์ผ้ายางแต่ว่าพอนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งหนีเข้าสวนยางค่ะเจ้าหน้าที่ไล่จับคุมตัวนักพนันมาได้25คน ส่วนเต็นท์ผ้ายางเจ้าหน้าที่ก็ไปเจออุปกรณ์เล่นพนันไม่ว่าจะเป็นลูกโปปั่นกระดาษตั๋วแลกเงิน21ใบมีเครื่องคิดเลข1เครื่องมีใบจดสถิติ1แผ่นแล้วก็เงินสดอีกเกือบๆ 3,000 บาทค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองให้ข้อมูลแบบว่าการบุกจับบ่อนพนันครั้งนี้ก็เพราะว่ามีการร้องเรียนมาจากชาวบ้านในพื้นที่ว่ามีบ่อนพนันมาลักลอบเปิดเล่นกันมานานแล้ว ก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านที่ผ่านมาชาวบ้านร้องเรียนไปยังตำรวจสถานีภูธรห้วยยอดให้มาจับกุมแล้วหลายครั้งแต่ชาวบ้านบอกว่าเพิกเฉยค่ะก็ท้ายที่สุดไปขอความช่วยเหลือไปร้องเรียนกับทางฝ่ายปกครองให้มาจับกุมแล้วไปตรวจสอบเบื้องต้นปรากฏว่าเจ้าของบ่อนพนันแห่งนี้ มี เจ้าของเป็นตำรวจยศจ่าสิบตำรวจคนหนึ่งในพื้นที่นะคะตอนนี้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาได้รับทราบแล้วค่ะ